ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมในครั้งนี้อาตมาภาพเสนอคำว่าลูกอ่อนอย่ากอดรัด นั่นก็หมายถึงว่า ความรักความอะไรในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะทำให้เรานั้นขาดความเป็นอิสระในชีวิตของเราคำว่าลูกอ่อนนั่นก็ได้แก่ญาติมิตรบริวารคู่ครองบุตรธิดานั่นเอง อย่ากอดรัดนั่นก็หมายถึงว่าอย่าเข้าไปยึดติดว่าเป็นของเรา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของเราจนเรานั้นเป็นเหตุทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจเมื่อสิ่งเหล่านี้ได้พลัดพรากจากตัวของเราไป ฉะนั้นอย่ากอดรัดนั่นก็คืออย่าเข้าไปยึดติดหรือว่ายึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือวัตถุสิ่งของเพราะสิ่งเหล่านั้นเมื่อ มีการแตกสลายสูญหายไปหรือว่าตายไป เราจะได้ทำใจได้ระดับหนึ่งนั่นเองเจริญพร